สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันโชคดีของเรานะคะ เพื่อนทำกับข้าวไว้รอเลยค่ะ ที่บ้านของเขาแล้วแอปเปิลแค่ไปเอาเท่านั้นเอง เราอยากจะโชว์ว่าเขาทำอร่อยขนาดไหนนะคะ เราเอาเป็นกล่องไปใส่ที่บ้านเขาเลยค่ะ แล้วก็น่าจะเห็นว่าน่าอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เป็นต้มขาหมูค่ะ เพราะว่าเขาทำอร่อยมากค่ะคนนี้ค่ะ สุดยอดค่ะ รับรอง เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเขาทำแอปเปิลเอากล่องไปใส่ค่ะ แล้วก็นี่คือหน้าตาของเขานะคะ เขาทำให้นะคะ เขาทำให้เพราะว่าแอปเปิลทำไม่เป็นต้มขาหมู แล้วก็มีอันนี้กล่องหนึ่งค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งกล่องที่เขาให้มา แล้วแอปเปิลเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะกินให้ดูวันนี้ว่าขาหมูของเขาอร่อยขนาดไหนนะคะ เราหุงข้าวด้วยค่ะ วันนี้เราหุงข้าวไว้เยอะเลย แล้วก็น่าจะให้ทุกคนเห็นว่าเราได้ขาหมูมาวันนี้และอร่อยมากๆค่ะ บอกตรงๆ เดี๋ยวเราตามไปกินกันนะคะแอปเปิลเก็บเขาในนี้นะคะ เพราะว่าให้เขา นี่ค่ะ เป็นข้าวขาหมูของเรานะคะ แล้วก็ดอกไม้สวยๆ ต้นไม้สวยๆค่ะยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวแอปเปิลต้องตั้งกล้องนิดนึงนะขออนุญาตนิดนึงอาจจะมองเห็นเรากินข้าวกันวันนี้ ให้ทุกคนมากินข้าวอร่อยๆด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ นี่เลยนี่เป็นจานข้าวของเรา ถ้าใครกำลังหิวนะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ <laughs> เพราะวันนี้เราจะกินให้ดูเลยว่าขาหมูอร่อยขนาดไหนนะคะ แล้วเขาทำนะคะ เพื่อนคนนี้นะคะ เขาฝีมือสุดยอดค่ะ เรื่องทำอาหารนะคะ แล้วน้องแอปเปิลทำน้ำจิ้มเป็นน้ำมะขามนะคะ เพราะว่าเราไม่มีพริกแดงๆเหมือนที่บ้านเราใช่ไหมคะ น้ำพริกเปรี้ยวๆที่เขากินกับขาหมู แต่ก็เป็นน้ำพริกเหมือนพริกแจ่วอะค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะชิม มีผักกาดด้วยนะคะ ผักกาดของเขาที่ต้มแล้วนะคะ เป็นผักกาดดองนะคะ ต้มใส่กับขาหมู รับรองว่าเจ้านี้ <laughs> หาซื้อที่ไหนไม่มีขายค่ะ เพราะว่าเขาทำเก่งมากค่ะ เขาทำกับข้าวเก่งมากทุกอย่าง เขามาแค่ไม่ถึงเดือนดี เดี๋ยวเขาก็ต้องไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีธุระที่เมืองไทย เราจะตักให้ดูนะคะ ความแซ่บของเขา ความนัวของเขา จะราดน้ำ มีขากิด้วยนะคะ ขากิ แอปเปิลไปช้อปปิ้งมาแล้วก็ให้เขาไปทำให้ค่ะ เพื่อนคนนี้เขาเก่งมากสำหรับเรื่องอาหาร เดี๋ยวแอปเปิลจะขอชิมขากินะคะ นี่เป็นขากินะคะ กับข้าวแล้วก็ใส่นิดนึงน้ำจิ้มด้วยนะคะ เราจะใส่น้ำจิ้มนิดนึงค่ะ เพื่อความมีรสมีชาติของเขานะคะ นี่ใครหิวมาเลยค่ะ ใครหิวคะ <laughs> ข้าวขาหมูค่ะวันนี้รับรองสุดยอดค่ะ ขออนุญาตนะคะ รสชาติของเขานะคะ ไม่เป็นสองรองใครค่ะ การันตี เพื่อนคนนี้สามารถเปิดร้านอาหารขายข้าวขาหมูได้เลยค่ะ และแอปเปิลโชคดีเพราะว่าเขามีเวลามาอยู่นี่นิดหน่อย ถ้าอยู่นานนี่โอ้โห สงสัย <laughs> อาทิตย์หนึ่งนี่ถ้าเจอกันสองครั้งสามครั้งนี่ไม่เกิน 10 กิโลแน่นอนค่ะ คาดว่านะคะ อร่อยมากเลยค่ะ คำหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ความอร่อยของเขา เดี๋ยวจะลืมน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มนิดนึง นี่ แอปเปิลชอบน้ำจิ้มหน่อยเดียวค่ะ ไม่ชอบเยอะค่ะ เพราะว่าแอปเปิลจะชอบกลิ่นที่เขาตุ๋น แล้วก็มีกลิ่นของยาจีนใช่ไหมคะ บ้านเราเรียกเป็นเหมือนอะไรโป๊ยกั๊ก แล้วก็มี cinnamon ไม่รู้ cinnamon เรียกยังไงที่นู่น แต่เรารู้ว่าเป็นโป๊ยกั๊ก ที่ว่าเป็นดอกๆ เป็นแฉกๆอะค่ะ เขาใส่ในนี้ด้วยค่ะ มันอร่อยค่ะ เหมือนไปกินภัตตาคารชั้นหนึ่งที่เมืองไทยเลยนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะ วันนี้แอปเปิลไปทำงานมาแล้วก็เลิกประมาณบ่าย 2 กว่าแล้วค่ะ แล้วก็เดินในเมืองแล้วก็คิดว่าเห็นดอกไม้สวยมากเลย ทีแรกคิดว่าจะถ่ายคลิป ทีนี้แดดเข้าไปค่ะ แดดเข้าไปแล้วมันครึ้มเหมือนเดิมอีกแล้ว เหมือนเมื่อวาน ก็เลยตัดสินใจว่าเออจะไม่ถ่ายแล้ว เพราะว่ามันมืด เมื่อวานที่เราไปเก็บ wild garlic ก็มืดเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าคนชมก็จะมืดๆก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยววันที่มันมีแดดๆ อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เลยค่ะ แดด เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน แล้วก็ ถ่ายที่ว่ามันแดดจ้าๆแล้วดอกไม้จะสวยสีสดใสอะค่ะ ถ้าครึ้มๆอย่างนี้มันจะมองเหมือนขมุกขมัวมองไม่ชัดใช่ไหมคะบ้านเรา แต่ที่นี่ส่วนมากเลยนะคะ ถ้าเป็นฝนตกนี่จะตกทั้งอาทิตย์ค่ะ แล้วถ้าแดดก็จะแดดทั้งอาทิตย์เหมือนกันค่ะ อาทิตย์หน้านี่เรา looking forward นะคะ ว่าเราจะได้เจอดวงอาทิตย์ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เราดีใจมากค่ะ วันนี้คุยกับเพื่อนว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำสวนกันอีกแล้วนะคะ เพราะเราเป็น crazy ทำสวนนิดหน่อยค่ะ แล้ววันนี้โชคดีอาหารของเขาอร่อยมากค่ะ ข้าวขาหมูค่ะ ใครที่หิวหิวนะคะ เลิกงานมานะสุดยอด ข้าวขาหมูที่นี่หาทานยากมากค่ะ แล้วยิ่งเจ้าที่ว่าทำอร่อยอร่อยนะคะ หายากมากค่ะในเมืองบาธเราเคยสั่งแต่เขาเลิกทำตอนนี้มีเชฟเขาทำเป็นขายเป็นงาน extra job ของเขาใช่ไหมคะทำอาหารมาขายให้คนไทยที่อยู่แถวเมืองบาธแอปเปิลเคยออเดอร์เขาแล้วก็ทำอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้เขาหยุดไปแล้วก็คือแอปเปิลไม่ได้กินขาหมูเป็นปีเลยค่ะ <laughs> บอกตรงๆ นี่เป็นขาหมูที่แรกที่ได้กินปีกว่าๆค่ะ แล้วก็อร่อยสมใจ อร่อยมากค่ะ ใครที่หิวข้าวนี่รับรองว่า ถูกใจมากเลยค่ะ เมนูนี้ เมนูบ้านๆแต่ก็เวลาเราเลิกงานมาหิวๆนะคะ มันจะให้รสให้ชาติเพิ่มอีกระดับหนึ่งของความอร่อยอะค่ะ และแอปเปิลชอบขาหมูค่ะ เป็นพิเศษด้วย อร่อยจริงๆค่ะ เพื่อนเขาบอกว่าเก็บไว้ เวลาเขาไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวแอปเปิลจะใส่กล่องพลาสติกไว้เล็กๆๆๆค่ะ เป็น one portion นะคะสำหรับกินคนเดียวค่ะ ถ้าวันไหนแอปเปิลไปทำงานก็คือกลับมาบ้านไม่มีเวลา cooking แล้ว เพราะว่าหิวละ บางทีก็จะกินเป็นอาหารเบอร์เกอร์ เป็นพิซซ่า เป็นอะไรที่ว่าอาหารไม่ดีอะค่ะ แต่เราก็ต้องกินเพราะว่าหิวใช่ไหมคะ แต่เพื่อนมานี่เขาบอกว่าจัดเต็มแล้วก็ใส่กล่องๆไว้เก็บไว้กินแอปเปิลดีใจมากค่ะที่เขาทำให้ แล้วเป็นโชคดีเลยมีเพื่อน cooking เก่งๆอย่างนี้ ใครที่หิวหิวมาแล้วนะคะ แบ่งกันกินค่ะ มีขากิด้วยนะคะ ไม่เฉพาะขาหมูอย่างเดียวมีขากิมันด้วยค่ะ แล้วเพื่อนๆที่อยากทำนะคะ ที่มอริสันมีขายนะคะ ขาหมูแล้วก็ขากิของหมูนะคะ ไปซื้อมาแล้วก็ทำกันเองได้เลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ แล้วเขาแท็กไปในเฟซของ Apple นะคะ ถ้าใครอยากเห็นตอนเขาทำ โอ้มองเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะ คือเดือดปุดๆอะค่ะ เดือดปุดๆ แล้วเขาเฝ้าดีอย่างนั้น เพื่อนคนนี้เขาเฝ้าอาหารเก่ง เขาทำอร่อยแล้วเขาดูแลดีตอนเขา cooking นะคะ Apple ก็เลยพลอยได้ <laughs> ผลประโยชน์ไปด้วยก็คือได้กินอาหารอร่อยจากเพื่อนที่เขามีน้ำใจทำนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเขามากๆเลยที่เขาทำกับข้าวมื้อนี้ให้ Apple กิน โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาขอจบกันกับคำนี้นะคะ ถ้าใครหิวก็รีบๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะดึก โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ขาหมูนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Apple ด้วยนะคะ กด Subscribe ถ้าชอบกันจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวถ้าวันหน้าเรามีคลิปอะไรเราจะมาแบ่งกันดูอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย